การปั้นสดลายนกคาบนะครับ ก็ก่อนอื่นเลย เราก็ปั้น เป็นตัวเหงานะครับ ก็คือจับเป็นยอดแหลม ดัดให้ได้ทรงนะครับ เสร็จแล้วก็แปะลงไป แล้วเราก็ค่อยๆบาก ปึ๊บ อันนี้เราก็จะปั้นเป็นหนึ่งในกระหนก3ตัวนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาแหลเส้นด้านใน แล้วก็ปั้นกระหนกตัวที่2นะครับ โดยการปั้นเป็นเส้นยาวๆ แล้วก็ ดัด ให้ได้ลักษณะตัวเหงา เสร็จแล้วก็แปะลงไปตรงตำแหน่งของกระหนกตัวที่2นะครับ ทีนี้เราก็บาก แล้วก็แลเส้น ต่อไปก็ปั้นกระหนกตัวที่3 ปั้นเป็น วงกลมจับยืดให้เป็นเส้น เสร็จแล้วก็ดัดปลายนะครับ พอติดลงไปปุ๊บ เราก็ได้เป็นทรงของกระหนก3ตัวนะครับ ทีนี้เราก็แต่งทรงกระหนก3ตัวเราให้สวยงามนะครับ มีการบากเพิ่ม จากนั้นเราก็มาปั้นตัวกาบ ที่เป็นกาบหุ้มตัวกระหนก3ตัวที่เราปั้นไว้นะครับ จากนั้นเราก็มาปั้นปากด้านล่างของตัวนกคาบนะครับ โดยการปั้นเป็นเส้นยาวๆ แล้วก็ดัดให้ได้ทรง เสร็จแล้วก็เติมเนื้อ ทีนี้เราก็ปั้นปากบน ดัดให้ได้ทรงเช่นเดียวกันนะครับ ติดใช้เกียงค่อยๆแต่ง เข้าหากันนะครับ เสร็จแล้วเราก็เติมปลายปากนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีการบากนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของปลายปากนะครับ ก็คือขนรอบๆบริเวณปากนะครับ จากนั้นเราก็ทำเส้นล้อด้านในปาก โดยการปั้นเป็นเส้นยาวๆครับ แล้วก็ขดล้อไปตาม ปากของนกคาบนะครับ อันนี้ผมขอเติมตัวเหงาเพิ่ม1ตัวนะครับ เพราะว่าลายยังห่างอยู่ยังสามารถเติมได้ นะครับ ก็เพิ่มรายละเอียดเข้าไป จากนั้นเราก็จะปั้นลูกตานะครับ โดยการปั้นเป็นทรงหยดน้ำ แล้วก็ดัดให้ได้ทรงหางไหลนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาบาก ก็จะกลายเป็นฟอร์มของกระหนกเปลวนะครับ ทำการแลลายของตัวกาบเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปั้นลูก